ในช่วงหัวค่ำของวันศุกร์สิ้นเดือน มานพขับรถมอไซค์คันเก่า ไปบนถนนทางหลวงชนบท ที่ลาดยางสองเลน สองข้างทางก็เป็นที่นา สลับกับสวนป่าบ้าง ตามถนนในชนบท ตามจริงแล้ว มานพจะกลับบ้านทุกๆวัน ไม่เกิน 5:30 น.แต่ด้วยที่เป็นวันศุกร์สิ้นเดือน มานพนั่งเคลียร์งาน จนลากยาวไปถึง 2 ทุ่ม มานพถึงจะกลับบ้าน รถมอไซค์คันเก่าแล่นไปอย่างช้าๆ บนถนนที่ทุกครั้งจะมีรถชาวบ้านขับสวนไปมา แต่วันนี้รู้สึกแปลกๆ มันรู้สึกเปลี่ยว พลอยทำให้มานพรู้สึกใจหม่นๆ ใครกันวะ มานพอุทานขึ้นเบาๆ เมื่อรถผ่านช่วงที่เป็นสวนป่า แล้วเขามองเห็นเป็นผู้หญิง ยืนอยู่ข้างถนนทางด้านขวาของไหล่ทาง ตอนแรกมานพก็ยังชั่งใจ ชะลอความเร็วรถลงนิดหน่อย เพราะเกรงว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นนกต่อจะมาดักปล้นชิงทรัพย์ เลยทำให้เขาหวั่นๆอยู่ แต่พอขับรถไปจนถึงผู้หญิงคนนั้น ปรากฏว่าเป็นสวย เพื่อนสมัยเรียนมัธยม เลยได้จอดรถถามว่าสวยมาทำอะไร กลางสวนป่ากลางค่ำกลางคืนแบบนี้ เฮ้ย สวย มึงมาทำอะไรแถวนี้วะ มานพ ไปส่งกูบ้านหน่อย สวยต่อบทสนทนาด้วยน้ำเสียงออกเศร้าๆยืนหน้านิ่งๆในตาเหม่อลอย ทะเลาะกับผัวมาเหรอวะ มามา เดี๋ยวกูไปส่ง มานพบอกให้สวยขึ้นรถ เพื่อนสาวก็เดินมาซ้อนท้าย โดยไม่พูดจาอะไรต่อ แต่สิ่งที่แปลกคือรถไม่มีการโยก ไม่มีน้ำหนัก หรือแม้กระทั่งความรู้สึกเหมือนคนขึ้นรถ มานพคิ้วขมวดไปครู่หนึ่ง แล้วก็เอ่ยขึ้นถามกับสวย เออ สวย แล้วมึงจะให้กูไปส่งนี่วะ บ้านผัวหรือบ้านมึง ที่มานพถามแบบนั้น ก็เพราะว่าสวย เธอได้แต่งงานแล้ว และก็ย้ายไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง แถวๆปากทางถนนใหญ่ ห่างจากหมู่บ้านของมานพไปประมาณ5 กิโลกว่าๆส่วนบ้านพ่อแม่ของสวย ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับบ้านของนพ ไปส่งที่บ้าน กูคิดถึงแม่ สวยตอบขึ้นมาสั้นๆ มานพก็เข้าใจ และก็ขับรถกลับบ้านต่อ ในช่วงนั้น เวลาก็ 2 ทุ่มกว่าๆแต่มันแปลกตรงที่ว่า ไม่มีรถผ่านแม้แต่สักคันเดียว มานพก็ขับรถไปเรื่อยๆ กับความเงียบ แม้จะมีสวยนั่งซ้อนท้ายอยู่ มานพจึงเปิดบทสนทนา ถามสวยออกไปว่า แล้วมึงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะ สิ้นเสียงมานพที่เอ่ยถามสวยก็เริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้น มือไม้ป่าน้ำตาพลางบอกว่าทะเลาะกับแฟนตอนกำลังจะกลับจากนา แฟนสวยได้ทิ้งรถแล้วก็เดินหนีสวยไป ปล่อยให้สวยขับรถมอเตอร์ไซค์กลับเอง แต่ตอนนั้นเป็นเวลา5 โมงกว่าๆฟ้าก็ยังสว่างอยู่ แล้วรถที่สวยขับมามันดันสตาร์ทไม่ติดดับลงดื้อๆ สวยเลยเดินเท้าว่าจะกลับบ้านไปหาแม่ เดินจากนาจนมาออกถนนที่มานพขับผ่าน ตั้งแต่5 โมงเย็นเหรอวะ แล้วทำไมมึงไม่ถึงบ้านสักที มานพยิ่งเอ่ยถามสวยก็มีท่าทีร้องไห้ดังขึ้น เออไม่ถามแล้ว อันตรายนะเว้ย ถ้ามึงเจอคนฉุดขึ้นมามันจะแย่เอา มานพก็ได้เอ็ดเพื่อนไปชุดใหญ่ แล้วก็มุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านแต่พอเข้าเขตที่มีบ้านคน มานพก็ต้องแปลกใจเป็นคำนบสอง เพราะพวกหมาที่นอนอยู่ตามถนนหรืออยู่ในเขตรั้วบ้านต่างก็พากันเห่าหอนไปตามรถที่มานพขับผ่าน จนมาส่งสวยถึงหน้าบ้านเสียงหมาเห่าหมาหอนก็ยังไล่หลังอยู่ทำเอามานพตอนนั้น ขนลุกรู้สึกแปลกๆถึงบ้านแล้วมีอะไรก็บอกกู กูเพื่อนมึงนะ ว่าแต่ป้าจันกับลุงหมายไปไหนวะ มานพได้เอ่ยขึ้นเพราะมองดูบ้านมันดูเงียบไม่มีคนอยู่ แถมประตูรั้วหน้าบ้านถูกกุญแจคล้องไว้ และมีเพียงไฟที่หน้าชานบันไดเปิดไว้ส่องสว่างเพียงดวงเดียว ดูท่าไม่มีคนอยู่นะมึง ไปอยู่บ้านกูก่อนไหม มึงกลับบ้านไปเถอะ เดี๋ยวกูรอแม่ที่ใต้ถุนบ้านก็ได้ สวยได้กล่าวตอบมานพจึงยืนมองท่าทีสวยมองอยู่ครู่หนึ่งพยักหน้าแล้วตอบไปว่า เออ มีอะไรก็เดินไปบ้านกูแล้วกัน มานพจึงสตาร์ทรถและก็มุ่งหน้ากลับบ้านที่อยู่ห่างออกไปประมาณ500 เมตร ในคืนนั้นหลังจากมานพกินข้าวอาบน้ำอะไรจนเสร็จพอเข้านอนไปช่วงประมาณ5 ทุ่มกว่าๆมานพก็มีความรู้สึกแปลกๆมีใจวิวๆยังไงชอบกล และก็คิดขึ้นมาได้ ตอนเจอสวยที่ข้างทางทำไมตอนไฟหน้ารถส่องไปที่เพื่อนสาว มานพกลับมองไม่เห็นเงาของสวย หรือตอนนั้นตนตาฝาดหรือคิดมากไปเองได้แต่นอนคิดไปมาอยู่อย่างนั้นท่ามกลางบรรยากาศที่หมาเห่าหอนจนมานพได้เผลอหลับไป รุ่งเช้าของอีกวันที่สดใส วันนั้นเป็นวันเสาร์ในเดือนกันยายนปี 2545 มันเป็นเช้าที่อากาศกำลังเย็นสบาย มานพทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ จนช่วงเที่ยงพ่อเลยใช้ไปซื้อน้ำมันรถมาเติมใส่รถไถ มานพจึงขับรถมอเตอร์ไซคันเดิมออกไปทำธุระ ที่ปั๊มน้ำมันตรงถนนใหญ่ ขณะที่กำลังกุลีกูจอในการเปิดถังน้ำมันอยู่ นบ ไอ้นบ มึงเห็นสวยไหมวะ ผัวมันตามหาอยู่เนี่ย นายดิวเพื่อนของนายนบเอ่ยถามเมื่อเจอกันที่ปั๊มน้ำมัน อ๋ออยู่บ้านกับแม่มันกูไปเจอเมื่อคืนเลยไปจอดรับส่งบ้านแล้ว มันทะเลาะอะไรกันวะ นายนบเอ่ยถามกับนายดิวเพื่อนเกอกันจากสถาบันเด็กช่าง อะไรนะ เมื่อคืน มันเข้าบ้านยังไง แล้วมึงไปเจอมันที่ไหน ตอนนี้แม่อีสวยร้องไห้อยู่ออกตามหาลูกสาวมา3 วันแล้วเขาอยู่บ้านไอ้ศักดิ์กัน มานพรู้สึกฉงนกับคำตอบของนายดิว เลยพากันแห่ไปบ้านของนายศักดิ์ซึ่งนายศักดิ์ที่ว่าก็คือแฟนของสวย หา มันอยู่บ้านหรอกเหรอ เมื่อมานพไปถึงบ้านของนายศักดิ์ก็เอ่ยบอกกับพ่อและแม่ของสวย ที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันว่าได้เจอสวยเมื่อคืนแล้วก็ไปส่งที่บ้าน ใช่ลุง ผมไปส่งเมื่อคืนอยู่หน้าบ้านลุงนั่นแหละ มานพตอบกับลุงหมายพ่อของสวย ผู้คนและชาวบ้านที่ออกตามหาสวย พอได้ยินคำนั้นต่างก็แห่กันไปที่บ้านของป้าจัน ป้าจันลุงหมายเปิดบ้านยังไงก็หาไม่เจอร้องตะโกนเรียกหาลูกสาว ส่วนนายศักดิ์ผู้เป็นผัวก็อุ้มลูกชายวัย3 ขวบเดินไปมาหาเมียของตนเช่นกัน ไม่เจอ เอ็งพาไปดูตรงที่รับอีสวยหน่อยจำได้ไหมพ่อนบ ลุงหมายเอ่ยขึ้นขอให้นบพาไปดูจุดที่เจอสวย ทั้งมานพเพื่อนๆของสวยและศักดิ์ต่างก็แห่กันไป ตรงที่มานพเจอสวยเมื่อคืน ต่างก็มองหาคนเป็นที่รักและรู้จัก คนที่ช่วยเหลือต่างๆก็จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา บางก็ว่าสวยอาจจะหลบหนีไปบ้านเพื่อน แต่เพื่อนที่สนิททุกคนต่างก็ตามหาสวยเช่นกัน หรือว่าอีสวยมันตายแล้วอยู่แถวๆนี้ละมั้ง ลองเดินตามหาในป่า ในซอกพุ่มไม้ดู หนึ่งในชาวบ้านที่ออกตามหาต่างก็ออกความเห็น ทุกคนในนั้นก็กุลีกุจอลงไปตามโพงหญ้าเข้าไปในป่าสวนดงตีวงค้นหาไปพื้นที่โดยรอบประมาณ500 เมตร เจอแล้วเจอแล้ว เสียงของชาวบ้านคนหนึ่งร้องตะโกนออกมาจากในป่าลึกเข้าไปในพุ่มไม้ประมาณ100 กว่าเมตร คนที่ออกมาช่วยเหลือเกือบ50 คนต่างก็รีบกลูเข้าไปส่งเสียงอื้ออึงร้องร่ำไห้กันอย่างระงมบางคนก็อ้วกอาเจียนออกมา มานพก็เดินไปพร้อมๆกับลุงหมายป้าจันและนายศักดิ์ภาพที่เห็นทำเอามานพถึงกับเบือนหน้าหนีพลางดึงเสื้อมาปิดจมูก โอ้ยอีสวยใครทำมึงใครทำมึง เสียงญาติๆของสวยต่างร้องระงมพางสาปแช่งคนที่ทำร้ายพ่อกับแม่ก็ได้แต่นั่งคุกเข่ามองดูสภาพของลูกสาวที่สวมแค่เสื้อนอนนิ่งไร้วิญญาณปราศจากชีวิตที่รอดอยู่ มานพมองดูสภาพศพของสวยนอนเน่าร่างอืดใบหน้าอ้าปากค้าง ดวงตาเหลือกโพงนอนหงาย ที่คอมีรอยคล้ายกับคนบีบสีผิวเริ่มแปลสภาพเป็นสีดำคล้ำ มีหนอนและแมลงวันบินตอมศพดังหึ่งๆมองดูช่างน่าเวทนา นายนพจึงตัดสินใจเดินถอยออกมาพร้อมๆกับอีกหลายคนต่างก็มีน้ำมูกน้ำตาจับกลุ่มยืนคุยกันอยู่บนถนนที่ตอนนี้กำลังเริ่มจะมีคนมามุงดูแล้ว แสดงว่าเมื่อคืน มึงไปรับผีส่งบ้าน เสียงของนายดิวเอ่ยขึ้นทำเอานายนบที่ตอนนั้นรู้สึกว่าขนลุกแล้วถึงกับร้อนๆหนาวๆขึ้นมา นั่งหน้าชาไปครู่หนึ่งคิดทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ขับรถผ่านมาเจอสวยข้างทางขับรถส่งถึงบ้านแล้วหมาก็เริ่มเห่าหอนตลอดทาง สวยคงจะอยากมาบอกว่าตายอยู่ตรงนี้ ไฟหน้ารถที่ก่อนหน้านี้สาดส่องร่างกายของสวยที่มันไม่มีเงา มันก็ไม่ใช่เรื่องตาฝาดที่มานพได้พบเจอมาเมื่อคืน อะไรวะเนี่ย กลัวก็กลัวสงสารก็สงสาร อย่าตามกูนะสวยกูช่วยมึงแล้วนะ มานพเอ่ยขึ้นลอยๆมีท่าทีที่ตื่นตระหนกขนยังลุกไม่หาย จนสักพักเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจก็มาถึงต่างก็สันนิษฐานกันว่า สวยตายไม่ต่ำกว่า3 วันแล้ว จนต่อมาได้2 อาทิตย์พิธีกรรมทางศาสนาการเผาศพของสวยก็ดำเนินไปอย่างด้วยดี แล้วก็มีความคืบหน้าว่ามีคนร้ายเข้ามามอบตัว แล้วรับสารภาพกับตำรวจว่าเป็นผู้ร่วมก่อเหตุข่มขืนและพลั้งมือฆ่าสวย มานพเลยได้มีโอกาสสอบถามกับนายดิวเพื่อนเกลอ ว่าไปตามตัวยังไงคนก่อเหตุถึงได้มามอบตัว ทั้งที่หลักฐานก็ไม่มีอะไรสักอย่าง นายดิวที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับนายศักดิ์ก็เล่าให้มานพฟังว่า ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเป็นคนต่างหมู่บ้านได้สารภาพว่า มันกับเพื่อนอีก2 คนขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีแถมมีอาการเมากันอย่างเต็มที่ พอเห็นผู้หญิงกำลังเดินอยู่ข้างทางมันก็มีความคิดชั่วๆจอดรถตัดหน้าและก็ช่วยกันฉุดกระชากลากสวยเข้าไปข่มขืนในป่า ผู้หญิงตัวคนเดียวจะไปสู้แรงผู้ชาย3 คนได้อย่างไร แถมพวกมันยังพลั้งมือบีบคอสวยจนตาย ส่วนที่มันมามอบตัวคนเดียวก็เพราะว่าเพื่อนมันอีก2 คนได้ตายไปแล้ว คนแรกชื่อนุเด็กหนุ่มวัย20 กว่าๆเกิดอุบัติเหตุรถตกข้างทางคอหักตายจนสามารถหมุนรอบเลยก็ว่าได้ แถมนอนตายตาเบิกโพงคล้ายกับอาการตกใจสุดขีด ส่วนเพื่อนมันคนที่สองชื่อว่าตามนอนตายที่กระต๊อบในนาของตัวเองรายนี้ตายแปลกเพราะเมื่อคนไปพบเจอมันอยู่ในสภาพนอนหงายใช้มือทั้งสองข้างของตัวเองกุมที่คอของตน จนขาดอากาศหายใจนอนตายตาเหลือกลิ้นจุกปาก ส่วนไอ้คนมามอบตัวมันโชคดีกว่าเพื่อน มันบอกว่าหลังจากฆ่าสวยมันไม่ได้ออกไปไหนเลยมันอยู่แต่บ้านแต่มันก็มีเรื่องราวแปลกๆ คือเมื่อตกกลางดึกมักจะมีคนเดินไปมา พร้อมกับเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นหมาแถวบ้านก็เริ่มหอน เป็นแบบนี้อยู่ 3-4 คืนจนพ่อมันได้ถามมันเลยบอกออกไปว่า ได้ไปฆ่าคนมา แถมมันยังฝันถึงสวยว่าจะมาเอาชีวิตมันแต่มันได้ขอไว้ว่าจะไปมอบตัวพอเช้าวันต่อมามันเลยได้ไปสารภาพกับตำรวจและก็ปิดคดีในที่สุด มานพได้ฟังถึงกับพยักหน้าเล็กน้อยใคร่ครวญคิดว่าเพื่อนสวยคนนี้มันเอาเรื่องจริงๆ และมานพต้องตกใจไปกว่านั้น เมื่อนายดิวได้เอ่ยปากออกมาว่า กูนี่สงสารอีสวยจริงๆ กำลังจะมีลูกคนที่สองอยู่แล้ว มึงรู้ไหมไอ้นบ อีสวยมันท้องได้เกือบ4 เดือนแล้ว มานพได้ฟังอย่างนั้นก็อึ้งตะลึงงันพร้อมขนลุกพลางถอนหายใจเฮือกใหญ่เพราะสงสารเพื่อน และคิดย้อนกลับไปในคืนนั้นที่ได้จอดรับสวยว่าสวยมาในสภาพที่ดีไม่ได้มาหลอกเพียงแต่ต้องการจะขอความช่วยเหลือ ส่วนคนที่ทำร้ายและฆ่าก็คงจะเป็นสวยนั่นแหละไปตามอาฆาตตามล้างแค้นให้ตายตกไปตามๆกันไป กรรมเนาะกรรมมานพได้แต่ถอนใจ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ ขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพที่แข็งแรง และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ